ไม่รู้เป็นอะไรแม่ให้รถมาลากไปแล้วลูก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมารับแม่หรอกลูกตรงนู้นมีรถสองแถวโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
นี่ป้าเคาะกระจกซะขนาดนี้ ไม่เคาะที่หัวผมเลยล่ะ
เออขอโทษ
แต่งตัวก็ดี สมบัติผู้ดีหามีไหม ดูอย่างผมนี่ ถึงจะแต่งตัวไม่เป็นทางการ แต่ก็มีเลือดผู้ดีเต็มตัว
นี่ฉันขอโทษแล้วจะเอาอะไรกันนักกันหนา
หยุด อย่าขึ้นเสียงกับเดี่ยว กรุณาให้เกียรติเจ้าหน้าที่พนักงานขับรถสองแถวด้วยนะครับ
หืมไร้สาระสายนี้ผ่านตรงไหนบ้าง
มันก็ผ่านทุกตรงแหละป้า ว่าแต่ป้าจะไปผ่านตรงไหนเหรอ
โอ้ยเส้นนี้เนี่ยมันไปไหน
มันก็ตรงตามทางไปเรื่อยๆแหละป้า ป้าจะลงตรงไหนก็กดเกง
เฮ้ยฉันจะร้องเรียนแก
อ้าวเป็นนักร้องเหรอป้าค่ายไหนอะ
ป้าคะ
จะได้ขอลายเซ็นถูก
คุณป้าจะไปที่ไหนเหรอคะ
ป้าจะไปหน้าโครงการ ซี วี เอ็ม
โหยบอกงี้ทีแรกก็จบแล้วผ่านขึ้นรถเลย
ป้าคะคุณป้า
เอ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวไม่เอาอะไรเนี่ยฉันจะร้องเรียนดูสิขับรถอะไรเนี่ย
นี่แค่เริ่มต้นฟ้าสิบสองกำลังจะมา
อะไรของมันเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
มันไหมน้อง
มันบ้านพี่อะดิ
อ้าวรู้ได้ไงบ้านพี่ขายมันเนี่ย
นี่เท่าไหร่
น้ำหนักหรือความหล่อป้าน้ำหนักอะเจ็ดสิบห้าแต่ความหล่อเกินพิกัด
ไม่เก็บเงินใช่ไหม
สิบบาท
หืมก็แค่นั้นแหละสแกนนะ
เฮ้ยป้าผมไม่มีแอปมีเงินสดหรือเปล่า
หืม เอาไป
โห แบงค์พันเลยเหรอแม่คุณเดี๋ยวไม่มีทอนหรอก
ก็ฉันไม่มีเงินสดจะให้ทำยังไง
เอางี้ ป้ามาขึ้นลอยเที่ยวจะได้ไม่ต้องทอน
แล้วฉันจะมาขึ้นทำมะเขืออะไรร้อยเที่ยว
อันนี้
หืม
ขอบใจนะจ๊ะน้องสาว ถ้าสนใจมาขุดมันกับพี่ก็บอกนะ
แหมจริงๆเลยออกสู่โลกภายนอกครั้งแรกก็โดนเลย
คนแบบนี้มีอีกเยอะค่ะคุณป้า
ขอบใจจ้ะลูกถ้าป้ามีโอกาสป้าจะตอบแทนบุญคุณหนูนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออว่าแต่หนูจะไปไหนเหรอ
หนูว่าจะแวะไปเอาเอกสารที่บ้านเพื่อน แล้วก็ไปสมัครงานค่ะคุณป้า
อ๋อขอให้โชคดีมีชัยสมความปรารถนาทุกอย่างนะลูก
ขอบคุณค่ะป้า
ฉันไม่สนใจ แกต้องมาเดี๋ยวนี้ ฉันคุยกับเจ้านายไว้ให้แล้ว เขาต้องการคนอยู่พอดี ไม่รู้แหละ ฉันให้แกสามคำ มาเดี๋ยวนี้
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณออม
เชิญค่ะคุณบีม
ขอบคุณค่ะ พอดีบีมหาคนที่จะมาทำงานตำแหน่งนี้ได้แล้วค่ะคุณออม
ก็ดีนะสิคะ
เขาเป็นคนดีมีความสามารถค่ะ ที่สำคัญเขาเป็นน้องหนูเอง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่มีความสามารถตรงกับที่ออมต้องการ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณออม
ชุดยูนิฟอร์ม ออมอยากให้ใส่เป็นกระโปรงนะคะ มันน่ารักดีค่ะ
เออคุณออมคะ น้องของบีมเป็นผู้ชายค่ะ
อ้าว แต่ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ควรเป็นผู้หญิงนะคะ
คุณออมจะลองให้โอกาสน้องชายบีมสักหน่อยได้ไหมคะ เพราะสมัยนี้ชายหญิงทำงานได้เท่าเทียมกันค่ะ
ก็ได้ค่ะ
บอกให้มาเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่มา
โอ้โห หนูต้องเอารถสองแถวไปคืนเฮีย ต้องเขียนใบลาออก นี่ก็เร็วสุดแล้ว
แล้วจักรแลแกเคลียร์ยัง
ไถโล่งมาแล้ว ยังคันอยู่เลยเนี่ย
เอาเอกสารมา แล้วก็รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะไปยื่นให้เจ้านายฉัน
แล้วหนูไม่ต้องขึ้นไปเหรอพี่บีม
ไม่ต้อง รับแล้ว
ฮะ รับแล้วเหรอ
ใช่ รออยู่นี่แหละ
คุณป้า
หนู
คุณป้ามาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย
ป้ามานั่งเล่นจ้ะลูก แล้วหนูล่ะจะไปไหน
หนูมาสมัครงานที่บริษัทข้างๆนี้แหละค่ะ
บริษัท แอล เค ที
ใช่ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าคุณป้าก็จะมาสมัครงาน
เฮ้ย สวัสดีครับ ที่นี่บริษัทนี้เดี่ยวยินดีต้อนรับครับ
นี่ นายเป็นพนักงานบริษัทนี้เหรอ
ใช่แต่ไม่เต็มร้อยนะครับเพราะเดี่ยวอยู่ในช่วงทดสอบงานครับ เอ๊ะอย่าบอกนะ ว่าเธอก็มาสมัครตำแหน่งประชาสัมพันธ์เหมือนกัน
ใช่ ทำไมเหรอ
ไม่ทำไมหรอกแต่ไม่ทันแล้วเพราะเขารับเดี่ยวแล้ว สงสัยน้องสาวต้องไปขุดมันกับพี่เดี่ยวซะแล้วมั้ง
อะไรนะคะคุณออมระงับการรับพนักงานเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่คำสั่งฉันหรอก
ไม่ใช่คำสั่งคุณออม แล้วเป็นคำสั่งใครเหรอคะ
ฉันเอง
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ทำไมคุณแม่ถึงระงับการรับพนักงานล่ะคะ
แม่คิดว่าแม่เจอคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งประชาสัมพันธ์แล้วลูก
ท่านประธานคะ แต่คุณออมรับน้องชายหนูเข้าทำงานแล้วนะคะ
ฮะ ไอ้จิ้งเหลนที่อยู่ข้างล่าง มันเป็นน้องชายเธอเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน เห็นเขาแบบนี้แต่เขานิสัยดีนะคะ
ได้ เรามาพิสูจน์กัน ว่าใครจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ใจเย็นๆฟ้า เราต้องทำได้
นี่
เออคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ ถ้าจะขึ้นข้างบน กรุณาแลกบัตรด้วยค่ะ
แลกบัตร ฉันเนี่ยนะต้องแลกบัตร ฉันทำงานอยู่ที่นี่
ถ้าเป็นพนักงานที่นี่ กรุณาติดบัตรพนักงานด้วยนะคะ
เธอคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นหัวหน้าแผนกที่นี่ บริษัทยังไม่ได้รับแกเป็นพนักงานด้วยซ้ำอย่ามาลองดีกับฉันนะ แต่ถึงบริษัทจะรับแกเข้าทำงาน ตำแหน่งแกกับตำแหน่งฉัน ความสำคัญก็ต่างกัน เพราะแก มันกระจอก
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหนูต้องทำได้ใจเย็น
เอาสิ เอาเลย วิ่งออกมา วิ่งออกมา
ไม่หรอกค่ะ ที่บ้านหนูเขาสอนมาดี ไม่ให้ทำกิริยาต่ำๆใส่คนอื่นค่ะ
แกกล้าว่าฉันเหรอ
อ้าวป้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เป็นไงคะคุณออม หนูบอกแล้วว่าน้องหนูเป็นคนดี
แบะ แบะ
เดี๋ยวแกทำอะไรลงไปเนี่ย
ป้า ถ้าจะมาบ้านพักคนชรา มาผิดแล้วรู้ไหม ที่นี่บริษัท แอล เค ที มาผิดกลับหลังหันยังทันนะ
เน่ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อ้าวป้า ตัวเองไม่บอกเขาแล้วเขาจะรู้เหรอว่าเป็นใคร กลับไปกินยาเถอะ ไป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 
ฉันบอกให้ก็ได้นะ ฉันเป็น ประธาน แอล เค ที เจ้าของบริษัทนี้
ฮะ ประธานบริษัท อย่างป้าเนี่ยนะ เป็นประธานบริษัท เป็นแม่บ้านยังไม่ได้เลย
หืม คุณออม คุณออม รอด้วยค่ะ
เกินเยียวยาจริงๆ ฉันว่าเธอนั่นแหละที่ไม่เหมาะจะทำงานในตำแหน่งนี้
กล้าว่าเดี่ยวเหรอ ขึ้นเลย
หยุดนะ เดี๋ยว ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่บีม
รีบขอโทษท่านประธานเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ ท่านประธาน ป้าไม่ได้โกหกเดียว
ใช่ ฉันไม่ได้โกหกเธอ
คุณบีม พาน้องคุณกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้
ค่ะ ไปเลยกลับบ้านไปแกโดนแน่
ผมผิดอะไรพี่บีมทวงตามผมไปโอ๊ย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 
ไปเลยกลับบ้านเดี๋ยวนี้ไป
น้องสนใจไปขุดมันไหม
ไม่ต้องเลยอุ๊ยไม่ต้องพูด
ดีใจด้วยนะลูก หนูได้งานทำแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้า อะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 